แดดร้อนใช้ได้เลยนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่ที่ชายหาด Pattaya นะครับผม แต่ไม่รู้ Pattaya เหนือหรือกลางหรือใต้ยังไงก็ไม่ทราบนะครับผม ก็ จากตรง Skygallery นะครับผม ก็เดินลงมา ชมวิวทะเลครับผม จะพาชมวิวทะเลนะครับผม เสียงคลื่นซัดสาด มองเห็นไกลสุดขอบฟ้า มีทะเลทุกเวลา แต่ทำไมไม่มีเธอ ก็รู้สึกว่าแถวนี้มีแต่ฝรั่งนะครับผม อันนี้อิ่มมากโอ้พระเจ้ามีอาบน้ำในทะเลกันด้วย พาเดินขึ้นไปข้างบนนะครับผม ดูแล้วน่าจะเหนื่อย เดี๋ยวถ่ายชมบรรยากาศด้านบนของ Skygallery นะครับผม แดดก็ร้อนทีเดียว เข้าไปด้านในตรงนั้น ชายหาด Pattaya นะ มีเอ่อ ก็ มีชายหาด เดี๋ยวพากลับขึ้นไปด้านบนนะครับผม ที่เรามาอยู่เมื่อกี้ข้างบนนะครับผม